เล่นเรื่องเดียวดังได้เพราะแต่งเจมส์จี บ้านเกิดเชียงใหม่ ยิหวาปรียากานต์ ใช้ความเด็กเข้าสู้คบแฟนเศรษฐีตัดหน้านางเอกดัง เรียกว่าแจ้งเกิดได้หลังจากที่เข้าพิธีวิวาห์กับพระเอกหนุ่มเจมส์จีทำให้เธอคนนี้ดังข้ามคืนสำหรับยิหวาปรียากานต์ใจกันทะ เป็นสาวจังหวัดเชียงใหม่ เธอจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเสมิงพิทยา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันกำลังมีละครเรื่องภูตแม่น้ำโขงด้านชีวิตในวงการบันเทิง ยิหวาปรียากานต์ ด้วยความที่เธอมีความสามารถพิเศษหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นรำไทย ร้องเพลง เต้น ทำให้เป็นใบเบิกทางเข้าสู่วงการบันเทิง ที่เริ่มต้นจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันเก้า ได้ตำแหน่งรองอันดับสองมาครอง นอกจากนี้ยังการันตีความสวยครบเครื่องจากเวที Miss Gossip Girl สองพันสิบสอง ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และคว้าตำแหน่ง Miss อาร์ เอ็ม ยู ที แอล สองพันสิบสอง ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาอีกด้วย ส่วนด้านชีวิตส่วนตัวของเธอนั้น เธอได้คบหาดูใจกับพิธีกรมากความสามารถ แถมยังรวยสุดๆ อย่างเปอร์สุวิกรม เคยตกเป็นข่าวถูกเชียร์ให้กุ๊กกิ๊กกับนักแสดงพิธีกรหนุ่ม เปอร์สุวิกรม อมรานานท์อยู่พักใหญ่ เมื่อนักแสดงสาวขวัญอุสามณีไวยทยานนท์อวดรูปคู่เพื่อนหนุ่มสุดซี้ผ่านอินสตาแกรมถี่ยิบ แต่ทุกอย่างก็ซาลง เพราะทั้งคู่ออกมาแง้มใจว่าเป็นได้แค่เพื่อนกัน กองเชียร์ก็หน้าหงายกันไปตามระเบียบ แต่ถึงแม้จะชัดเจนในความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกันไปแล้ว แต่ไม่วายถูกจับโยงประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกจนได้ เมื่อเปอร์เปิดตัวสาวน้อยคนพิเศษ น้องยิหวาปรียากานต์ใจกันทะ นักแสดงใหม่ช่องสามผ่านอินสตาแกรม แล้วมีแมงเมาและนักเลงคีย์บอร์ดบางส่วน เอานางเอกตาคมไปเปรียบเทียบกับตัวจริงของหนุ่มเปอร์ ในแง่ที่ว่ามีความสวยกว่าเด็กกว่า ไม่แปลกใจที่ขวัญจะไม่ใช่ผู้ที่ถูกเปอร์เลือก งานนี้แหล่งข่าววงในผู้ใกล้ชิดขวัญเผยว่าแม้ไม่คิดจะใส่ใจ แต่เจ้าตัวอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดกับการถูกจับไปป้านเป็นประเด็น เพราะนางเอกสาวไม่เห็นว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวเองตรงไหน การที่เปอร์เปิดตัวคนรู้ใจก็เป็นเรื่องของเปอร์ และยินดีกับความสัมพันธ์ที่ดีด้วย แต่การถูกจับโยงเข้าไปมีเอี่ยวจนถึงการนำตนไปเปรียบเทียบกับสาวคนสนิทของเปอร์ ตนรู้สึกไม่ดี และไม่คิดจะโกรธคนที่ถูกมโนถึงแบบไร้ขอบเขต เพราะรู้ว่าห้ามความคิดหรือบังคับให้ใครรู้สึกยังไงกับตนไม่ได้ แต่ครั้งนี้แหล่งข่าววงในคนดังกล่าว แง้มว่าในมุมส่วนตัวที่ผ่านมา ขวัญค่อนข้างไม่ซีเรียสกับข่าวหยุ่มหยิมต่างๆ แต่ครั้งนี้ไม่อยากให้ทุกอย่างบานปลาย จึงวอนให้มโนกันแต่พอดี เพราะไม่อยากให้กระทบกับเพื่อนสนิทอย่างเปอร์ และตอนนี้เองความรักของเปอร์และยิหวาก็ไปได้สวยมากๆ เรียกว่าพร้อมแต่งทุกเมื่อก็ว่าได้ค่ะ เรียกได้ว่าปิดประตูดราม่าไปอีกเรื่อง เพราะสาวขวัญเองก็พูดชัดเจนว่าไม่มีอะไรเกินเลยกับเพื่อนชายคนสนิท เป็นเพียงเพื่อนเท่านั้น และหนุ่มเปอร์เองก็รักสาวยิหวาแบบโลกนี้สีชมพูมากๆค่ะ